เมื่อติดตั้ง Wesing เสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปเปิดเรียกว่าเปิดดิวนะครับ เปิดดิวเพลง ลมสื่อรักนะครับ ก็เข้าไปค้นหาเพื่อนใหม่นะครับ ไปที่ของฉันแล้วก็ค้นหาเพื่อนใหม่ ค้นหา Mor-ฺBong นะครับ Mor-ฺBong ที่เลเวล 21 นะครับ ตัวล่างหรือตัวเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปที่ มันจะมีหน้าหลักมีร้องคู่ หน้าหลักคือที่ผมเปิด ร้องเพลงนะครับ ร้องคู่ก็เปิดให้ร้องร่วมนะครับ แล้วก็ในส่วนของดนตรีประกอบก็คือที่อัพตัวลมสื่อรักจะอยู่ตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็กดซิงนะครับ เลือกมีอยู่2อันที่ทำไว้ตอนนี้ กดซิงนะครับ ตรงซิงนี่จะมีเราสามารถเปิดกล้องหรือไม่เปิดกล้องก็ได้นะครับ ตรงมุมขวาบนเป็นตัวเลื่อนเปิดปิดกล้องนะครับ มันก็จะมีไลฟ์สด มีร้องเดี่ยว ถ้าเพลงไหนร้องเดี่ยวเพลงร้องคู่นะครับ เราต้องเลือกร้องท่อนที่ถูก ถ้าผู้ชายร้องท่อนสีแดงนะครับ ส่วนผู้หญิงร้องท่อนสีฟ้านะครับ เนี่ยเลือกเสร็จ พอเลือกเสร็จแล้วก็ เปิดร้องนะครับ เปิดร้องไปก็ดนตรีก็จะมานะครับ ดนตรีก็จะมา เราก็ร้องให้มัน ถูกตามที่เขาทำแถบสีคาดไว้ แล้วก็ดนตรี ให้ถูกตามดนตรีนะครับ ร้องจนจบนะครับ ร้องจนจบ ไปเรื่อยๆนะครับ ท่อนที่เป็นของเราเราก็ร้องเองนะครับ ท่อนที่เป็นของ ผู้หญิงเราก็เว้นไว้นะครับ ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องมาเริ่มร้องตรงท่อนผู้หญิง ผู้ชายก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ร้องไปจนจบนะครับ ร้องไปจนจบปุ๊บ มันจะขึ้นมาไอ้ตรงข้างบนเนี่ยเราสามารถเลื่อนเลือกได้นะครับ หรือเราจะอัพรูปที่เป็นรูปของซีมาดง อะไรของเราไปก็ได้นะครับ แล้วก็กดโพสต์ โพสต์เสร็จก็รอนะครับ รอให้ ครบ 100% เนี่ย ครบ 100% จะขึ้นอย่างนี้เราก็ปัดทิ้งลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น มีดิวเพลงให้ร้องนะครับ ส่วนคนเพื่อนๆที่ ตามเรามาเห็นเราเปิดดิวก็มากดตรงคำว่าดิวเนี่ยตรงมุม นะครับ ก็ร้องร่วมได้เลยครับ ส่วนการปรับคอนโซลเสียงนะครับ ปรับได้ก็ต่อเมื่อเราเริ่มเล่นเพลงนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เล่นเพลงเนี่ยมันจะปรับไม่ได้ ปรับมาแล้วก็เลือกนะครับ ถ้าเป็น iPhone หรือว่าเราไม่ได้เสียบหูฟังก็จะ มันจะไม่ขึ้น ข้อติชมหูฟังก็คือไม่ให้เราเปิดฟังเสียงนะครับ iPhone จะเปิดฟังเสียงไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Android นะครับ เสียบหูฟังแล้วก็จะ ได้ยิน เสียงร้องไปพร้อมๆกับเสียงดนตรีนะครับ ส่วน iPhone จะปรับได้ทีหลังหลังจากที่ร้องเพลงเสร็จแล้วนะครับ ก็ Android ก็เปิดปิดตรงข้อติชมหูฟังดูนะครับ ส่วน iPhone ก็มาปรับแต่งทีหลัง เราสามารถเลื่อนปรับระดับเสียงร้องเสียงดนตรีได้นะครับ อันนี้ ก็ลองปรับดูนะครับ